ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับน้องต่ายนะคะ วันที่ 22 เดือน 8 2566 นะคะ มื้อนี้ต่ายมาส่งพ่อแม่พันธุ์ปลาซิว พ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอย และพ่อแม่พันธุ์ปลากระดี่นะคะ อยู่ที่บ้านหนองคูนะคะ อยู่อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อันนี้ก็ต่ายกำลังจะซอยคุณตาปล่อยปลานะคะ อันนี้เฮามาฮอดช่วงแลงๆ นะคะ 4 โมง ประมาณ 5 โมงแลงค่ะ ฮอด 5 โมงครึ่งนี่ล่ะ เพราะว่าคนขับรถพาหลงทางนะคะ เลยฮอดช้า อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆ ฟาร์มนะคะ ของพี่จ๋าแซมนะคะ เบิ่งบรรยากาศดีบักคักนะคะ คุณตาก็ตื่นเต้นนะคะ ป๊าด ปลาซิวหยังเคลื่อนย้ายมาคือบ่ตายพะนะเพิ่นว่า ปลาซิวหัวใจเสาะเด้พะนะเพิ่นว่า บ่ตายจักโตเด้อค่ะ จากที่ปล่อยลงมื้อนี้นะคะ เสียงเด็กน้อยก็จะแจ้วจ้าวแจ้วจ้าวนะคะ มักบรรยากาศ มักสะพานนะคะ สะพานใต้น้ำ เบิ่งจากอาการพี่น้ำขิงนะคะ ลูกสาวใหญ่นะคะ เทิงย้านเทิงอยากไปนะคะ แม่ก็สิคุมปล่อยปลาอยู่ อยู่กับพ่อนะคะ น้ำขิง เบิ่งย้าน ย้านให้พ่อจับเด้อจ้ะนี่ กล้องก็จะหมุนหัวกลับหัวแบบนี้นะคะ ย้านลูกตกน้ำ อันนี้ก็จะมาพามาเบิ่งคุณตาปล่อยปลาเด้อค่ะ คุณตา คุณตา ขอถ่ายรูปแหน่ว่าซั่นว่า นะคะ ปล่อยปลา ปลาซิวก็เต้นโด่งเด่งโด่งเด่งออกนะคะ ลอยน้ำดองแดงดองแดงออกไปเลยจ้ะค่ะ อันนี้เป็นถุงสุดท้ายแล้วนะคะที่ปล่อย เบิ่งนะคะ สังเกตจากปลาเต้นดองแดงดองแดงลงน้ำเลยค่ะ อันนี้ก็เฮาปล่อยปลาซิวเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ากุ้งฝอยของต่ายปล่อยแล้วกับปลากระดี่ลงไปแล้ว มาเบิ่งเด็กน้อยเต้นค่ะ
สนุกไหมคะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ ช่องกระต่ายโพลีนะคะ
เอา วันนี้หนูมาทำอะไรคะ
หนูไม่ได้ตีนะคะ
<laughs> หนูมาส่งของค่ะ สวยไหมคะ
สวยค่ะ คุณแม่ ไอ้เป็นแม่
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แม่ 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 แม่
นี่ค่ะ
ปล่อยไว้แล้ว เราเอาไปขึ้น
ไข่พามปล่อยลงนะคะ เสร็จปลาหมดเลยนะคะ
นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ รอบๆ ฟาร์มของพี่เพิ่นนะคะ ของพี่จ๋าแซมนะคะ อันนี้แฟนต่ายก็กำลังปล่อยพวกพืชน้ำนะคะ ส่วนคุณตานะคะ ก็กำลังปลูกผักนะคะ พืชน้ำกับผักพื้นบ้านนะคะ ที่เราเอาไปส่งนะคะ แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่ายกับครอบครัวด้วยนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ